สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดอกไม้ที่ติ๊กปลูก อันนี้คือ ว้าย มีหมาเห่าด้วย ต้นพู นี่ ขึ้นมาเต็มนี้เลย อืม ต้นพูติ๊กขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ย แตกยอดสวย อันนี้ก็เป็น นี่ เศรษฐีเรือนนอกเรา เริ่มสวยละ อันนี้ต้นมะลิติ๊กเนาะ กำลังแตก แตกยอด แตกหน่อ ดู ข้อยาวไปนู่นเลยเนาะ ต้นมะลิ อันนี้กาหลงเนาะ กาหลง ไม่ออกดอกนะคะ ยังไม่ออกดอกกาหลงติ๊ก อันนี้ก็ยานาง อืม ยานางก็มีสี่ยอด อันนี้ต้นอันนี้ติ๊กสงสัยโดนน้ำเยอะนางตายไหมพี่น้อง เหลือสามใบที่แรกมี มีหกใบเนาะ อืม ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวแต่นางก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่เนาะ อืม ใบก็เลยเป็นแบบนี้ ที่แรกใบเขาเงาสวย ติ๊กไม่ได้ถ่าย คุณนายตื่นสายติ๊กก็ไม่ออกดอกนะคะทุกคน อันนี้ติ๊กเอามาชำไว้ก็ขึ้นแล้วเนาะ อ่า อะไรนะ อันนี้เป็น อืม กวนอิมเนาะ ต้นกวนอิม ติ๊กซ้ำชำไปหนึ่งหน่อ อืม กวักมณีติ๊ก อันนี้สีเขียวนะ รอ รอพี่รักเอาสีดำมาให้อยู่นะ ขอพี่รักสีดำเนาะ เดี๋ยวพี่รัก อันนี้คือ เขาออกมาเป็นพุ่มๆแบบนี้เลย เศรษฐีเรือนนอกเนาะ ติ๊กก็จะทำให้เขาห้อยแบบนี้นะ นี่ เขาก็จะห้อยลงมาแบบนี้ เขาแก่แล้วต้นเขา อันนี้เขาก็จะเหี่ยวเนาะ เนี่ย อันนี้กำลังแตกยอดมาใหม่ อืม แตกยอดสวย เขาก็จะออกมารอบๆเลยเนี่ย อันนี้ก็ ติ๊กเอาอันนี้มาปลูกเนาะ ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ อ่า ลิ้น อ่า ไม่ใช่ อันนี้เป็น ว่านหางจระเข้นะ เนี่ย อันนี้พี่รักเอามาให้ยังไม่ได้ลงดินดูทุกคน มันไม่ยอมออกดอกแล้วนางก็ตาย ก็ไม่รู้ ลาขึ้นนะทุกคน มีลา สงสัยลาอยู่ข้างนอกมันมากินเนาะ ขึ้นอะไรนะ โหระพาติ๊กนะ แตกหมดทุกกระถางเลย อันนี้ก็จะเป็นวาสนาแดงติ๊กเนาะ ออกมาเป็นพุ่มเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีอันนี้นะ มี มีหญ้านี่ขึ้นมา อันนี้เป็นหญ้านะคะทุก ที่เขาจะเกิดกับน้ำ อ่า ชุ่มๆอ่ะ เวลา ติ๊กเห็นมันสวยดี ติ๊กก็เลยไม่ถอนทิ้งเนาะ ติ๊กก็ปล่อยแบบนี้เลยสวยมาก เนี่ยเขาออกทั่วกระถางติ๊กแบบนี้ ติ๊กก็เลยเห็นมันสวยดี ติ๊กก็เลยเก็บไว้เนาะ เนี่ย วาสนาแดงติ๊กมีสองต้นนะ เนี่ย เมื่อก่อนเขาสูงแล้วติ๊กก็ตัดออก เขาก็แตกหน่อใหม่ แตกหน่ออยู่ อยู่ตรงนี้ สวยมากออกมาใหม่ เนี่ย อันนี้ก็เป็นกระถางแบบนี้นะ เนี่ย ก็จะสวยแบบนี้เลย เป็นพุ่มๆ หนัก ยกไม่ไหว อันนี้ก็แตกหน่อแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนะ ขยับกระถางกัน อ่า กวนอิมติ๊กเนาะเนี่ย ที่แรกติ๊กคิดว่าเขาจะตายนะ เดี๋ยวนะ ติ๊กให้ดู โฟกัสแป๊บนึง จะโฟกัสให้หนูไหม นี่ไง อืม เนี่ย เขาก็ออกมาแล้ว ยอดเขาตายทุกคนเนาะ เพราะว่าเขาอ่อนเกินเนาะ ติ๊กก็กลัวเขาไม่ติดที่ ติ๊กก็รักษาเขามานะ เนี่ย ถ้าเขาอันนั้นแล้วเขาแก่แล้วเนาะ เนี่ยเขาแก่แล้วเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็หลุดออกมาแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ อันนี้ก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยเนาะ เนี่ย เอาไปชำไว้แบบนี้ก็จะขึ้นแล้วเนาะ เอาดินกบเบาๆ ไม่ต้องข่มดินนะ เนี่ย กระถางเล็กๆก็จะสวยแบบ สวย แต่อีกไม่มีที่ห้อยเอง ถ้าห้อยขึ้นหน้าบ้านก็จะสวย เนี่ย อันนี้ก็เพิ่งแตกค่ะทุกคนเนี่ย เพิ่งแตกยอดนะคะทุกคน ติ๊กชอบเนาะ มันสวยดีเนี่ย แล้วก็พูด่างอันนี้ติ๊กที่เป็นสีชมพู ก็แตกยอดสองหน่อออกดอกเนาะ สองดอก อันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง สวย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เหมือนเดิม ติ๊กชอบปลูก คือยิ่งขยายยิ่งเยอะ ดู ดูเขาออกมาเป็นกิ่งๆเลย สวยงามมากค่ะ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็แตกสองหน่อสองดอก สวยค่ะ ใบเขาสวยมากกันดู สีสวยมาก อันนี้สีแดงนะคะทุกคน สีแดงเนี่ยติ๊กชอบมาก สีแบบ สดใสมากเลยดู สีแดง ก็ติ๊กปลูกคู่กันเนาะเนี่ย ติ๊กใส่กระถางคู่กันแบบ อันนี้ดอกนี้เหี่ยวแล้วเนาะ ติ๊กไม่เห็นเลยเนี่ยเหี่ยว เพิ่งแตกออกมาอีกสองดอกเนี่ย แตกออกมาอีกสอง สวยมาก ตอนติ๊กเอามาต้นเล็กๆเองเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สวย อันนี้ก็แตกหน่ออีกแล้วเนี่ย สวยค่ะ ดูใบเขาเงาสวยมากดู อืม ใบ อันนี้จะเป็นสีเขียว อันนี้ก็ออกดอกแล้วทุกคนดู มีแต่ออกดอกหมดนะคะทุกคน ยกเว้น <laughs> ยกเว้นคุณนายตื่นสายติ๊กดูทุกคน คุณนายตื่นสายติ๊กสวยแต่ไม่ยอมออกดอกนะทุกคน บ้าใบอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยว คือยาวมากเขาเลื้อยไปกับพื้นเลย แต่เขาไม่ออกดอกให้ติ๊ก <laughs> สงสัยเจ้าของชอบตื่นสายมันก็เลยไม่ออกดอกนะ นี่ สวยมากชอบ อันนี้ยังไม่ได้ออกดอกนะ อันนี้ยังไม่ออกดอกแต่แตกหน่อ แตกมา โอ้ยโย ลูกชายคอย เนี่ย แตกมาหนึ่งหน่อ นี่ แตกมาหนึ่งหน่อ แต่ไม่ออกดอกนะ อืม นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เนาะ เดลีติ๊กก็ไม่รู้ทำไมไม่สวยนะทุกคน ไม่สวยเขาจะออกแค่นี้ แล้วก็เนี่ย แล้วใบเขาก็จะเหี่ยวแบบนี้ เหี่ยวตายแบบนี้เนาะ แต่ว่ามีดอกตลอดนะ ดอกเขาคือไม่ขาดเนี่ย ดอกเขาเพิ่งหลุดไปแล้วก็ อันนี้ก็ออกดอกใหม่ ตั้งแต่ซื้อมาออกดอกตลอด แต่ว่า อ่า ต้นเขาไม่สวยไม่รู้ทำไม ติ๊กก็ไม่เคยปลูกสักทีเนาะ อืม แต่เขาก็ออกดอก พยายามแตกกอออกดอกให้ติ๊กตลอดเนาะ แต่ไม่สวยนะคะทุกคน เขาก็จะประมาณนี้ อันนี้ชอบมาก ติ๊กชอบ สวยมาก ต้นมุกใหญ่ เงางามสวยเลย ดู เงาแบบเหลี่ยม สวย สวยมากเลย ติ๊กชอบ แตกออกมาอีกแล้ว แตกอีกสองหน่อสามหน่อเนี่ย เนี่ย อันนี้แตกมาใหม่ อันนี้ก็แตกใหม่เนี่ย อันสีขาวๆนี่ก็แตกใหม่ ที่จะเริ่มไม่มีกระถางใส่ให้เขาแล้วดู ว่าอันนี้มุกมากเลยดู ต้นลำต้นอย่างใหญ่เลย เนี่ยที่อยากแกะออกเนี่ย เห็นไหม ต้นนี้ อยากเปลี่ยนกระถางอีกเนาะ ใส่ให้เขาสวยๆนะ ดู สวยมาก แข็งสวย เนี่ย อันนี้ก็สีขาวนะคะทุกคน อันนี้เป็นสีขาว ออกดอกแล้วสองดอกเหมือนกันนะคะ ดู ดอกเขากำลังกระจี ร่วงลงไป อันนี้ใบเขาเหี่ยว แต่เขาสวย อันนี้สวย มีสามกิ่ง ตอนติ๊กซื้อมามีแค่ต้นเดียวเนาะ ต้นใหญ่ เนี่ย ออกดอก อืม สวยมากค่ะทุกคน กำลังออกดอก อ้าว ที่อันนี้ที่ว่าดอกเป็นดอกเขาไม่ใช่ เขาออกมามีกีบแต่มันมีดอกดู มีแต่นี้ออกดอก สวยมาก ต้นนี้ก็สวยสีนี้ อันนี้สีขาวเขียวนะคะทุกคน ที่มีขาวเขียวแล้วก็มีเขียวเนาะ อันนี้ก็ กวนอิมติชำไว้ <laughs> จนมันแตกหน่อแตกอีกแล้ว แตกแล้วแตกอีก ติ๊กก็ยังไม่ได้เอาไปลงดินเนาะเนาะ ลากเขาออกจนแบบนี้แหละ ติ๊กก็ยังไม่มีเวลาลงดินให้เขาดูจนเขาแตกหน่อ <coughs> นี่ค่ะ ดอกต้นดอกไม้ติ๊ก นี่ อันนี้สีเขียว อันนี้สีแดง สวยมากค่ะ อันนี้สีเขียว แคบเขียว แล้วก็ชมพูขาวเนาะ ออกดอก สวยมากค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ดู ต้นไม้เด็ก นี่ค่ะ ติ๊กก็จะปลูกไว้แบบนี้ มีอะไร เอามาเทิร์นไว้ ติ๊กก็เทิร์นเขาไว้ให้มันสูงเนาะ เพราะว่าเขาจะย้อยลงมาแบบนี้สวย <laughs> อันนี้ก็เป็นเครื่อง ปั๊มน้ำเนาะ ไอ้เครื่องกรองน้ำนะ เห็นไหม สวยมากเลย แตกยอดออกมาอีก อันนี้เราก็จะ ติ๊กก็จะขยับให้เขาไปเนาะ ไปทางที่มันไม่มียอดมาเนาะ ไม่มี ให้เขาเป็นพุ่มลงมาให้เต็ม ให้รอบๆ ให้รอบๆอันนี้เนาะ สวยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ใบพลูติ ใบพลูแตกยอดสวยมากเลยทุกคน ลาก็ขึ้นด้วยนะเนี่ยเนี่ย ลามาแอบกินของติ๊ก ตอนเย็นค่อยรดน้ำนะ นี่ค่ะ โอเคนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะนี่ก็คือต้นไม้ที่ติ๊กปลูกไว้เนาะติ๊กก็ยังไม่เคยมาอัปเดตให้ทุกคนดูติ๊กก็เลย มาอัปเดตให้ทุกคนดูเนาะ ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ บายบายค่ะขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของติ๊กนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อืม